ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับการติดตั้งนะครับเครื่องเล่น Android ก็กล้องบันทึกเหตุการณ์หน้าหลังนะครับ เอากล้องหลังตัวนี้เป็นกล้องถอยด้วยนะฮะ โอเค ก็ ทุกอย่างจะนะครับ control ผ่านเครื่องเล่น Android ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหน้านะฮะโอเค ครับเป็น 1080 นะครับ ความคมชัดนะครับ ชัดเจนนะ นี่นะครับบันทึกได้นะฮะแล้วก็มีหน้าแอปให้แบบนี้ด้วยนะฮะ นี่ก็จะเป็นเครื่องเล่น Android หน้าจอ 10 นิ้วนะครับหน้ากากของรุ่นนะครับ จะเป็นด้านหน้านะฮะ ด้านหลังนะฮะ เยอะก็เชื่อมเป็นกล้องถอยด้วยนะฮะ โอเคนะฮะประมาณนี้นะฮะ นะครับชัดมากนะฮะ โอเคนะฮะ ก็นะครับตัวนี้จะเป็นหน้าแอปต่างๆนะฮะ โอเคนะประมาณนี้นะก็สำหรับลูกค้านะครับที่อยากทำการติดตั้งเครื่องเล่น Android ครับก็ติดต่อมาที่เบอร์นี้นะฮะ 0991944289
Mama said you're meant to burn as bright as a star among the midnight sky. All the pressure blinded me, but now I see I'm no different from the rest. You said I'd fly away, but my walls have kept me down. Now I'm lost and I'm afraid, and I'm close to hit the ground. You said I'd fly away, but I keep on falling.
สวัสดีครับร้านเด่นโมดิฟายระยองครับวันนี้ลูกค้านำรถนะผม Honda Freed นะฮะมาทำการ ติดตั้งเครื่องเล่น Android นะฮะแล้วก็อาจจะมีกล้องบันทึกเหตุการณ์หน้าหลังนะฮะเดี๋ยว ลูกค้าจะเพิ่มเติมทีหลังนะครับเบื้องต้นก็จะมี จอ Android นะครับทดแทนเครื่องเล่นเดิมที่เสียไปนะฮะลูกค้าเคยติดมาแล้วนะฮะ ประมาณนี้นะฮะก็ไปแปลงจอมานะฮะอันนี้คืองานแปลงนะฮะแต่งานเราก็จะเป็นหน้ากากแท้นะฮะ เป็นหน้ากากตรงรุ่นเลยนะครับใส่จอ 10 นิ้วนะฮะตัวนี้ สามารถดู YouTube ดูแมปนะเหมือนโทรศัพท์เครื่องหนึ่งเลยนะฮะ ฟังเพลงนะฮะรองรับกล้องที่เหตุการณ์หน้าหลังนะครับกล้องถอยรองรับได้หมดนะฮะ โอเค เดี๋ยวมาดูบรรยากาศนะครับการติดตั้งเครื่องเล่น Android แล้วก็ กล้องที่เหตุการณ์หน้าหลังของนะครับ Honda Freed คันนี้ครับ